สวัสดีครับผมต่อมานี่ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขสำหรับโปรแกรม KNL นะครับใครที่กด inject แล้วมันหลุดนะครับผม attach ปุ๊บแล้วมันแบบเด้ง Roblox เงี้ยนะครับแบบว่าเกมหลุดไปเลยนะครับผมแล้วเราออกเกมใหม่แล้วกด attach เหมือนเดิมแล้วมันหลุดเหมือนเดิมนะครับวิธีการแก้ไขนะครับก็มันจะมีวิธีการแก้นะครับนั่นก็คือว่าปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ให้เรานะครับไป ลบ Roblox ก่อนนะครับโดยที่ผมจะเปิด Control Panel ขึ้นมานะครับก็ไปที่ด้านล่างนะครับผมใครที่ใช้ Windows 10 นะครับคือโปรแกรม Synapse X มันรองรับ Windows 10 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกดล่างขวาตรงนี้นะครับพิมพ์ว่า Control Panel นะครับแบบนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นส่วนหน้าใช่ไหมครับให้เราคลิกไปส่วนของ uninstall โปรแกรมนะครับตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามาลบRoblox นะครับก็คลิกขวานะครับแล้วกด uninstall นะครับผม มันก็จะลบให้แบบนี้นะครับ พอลบเสร็จใช่ไหมครับแล้วเราก็ ไปดาวน์โหลดใหม่ก็คือเปิดเกมนะครับแล้วเราก็รอสักครู่นะครับมันจะให้ดาวน์โหลดนะครับมันจะมีปุ่มดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาปุ๊บก็ เปิดโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับพอลบเสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วใช่ไหมซึ่ง เราไปลบไฟล์ส่วนของ Synapse X ต่อครับก็คือว่าคุณจะเห็นไฟล์ใน bin นี้ใช่ไหมครับ เราปิดโปรแกรม Synapse X ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ปิดมันจะไม่สามารถลบได้นะครับกดปิดให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์ bin นะครับให้กดลบไปเลยลบทิ้งไปเลยแล้วเปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมา มันก็จะเด้งแบบนี้นะครับให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นกดเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะติดตั้งให้ใหม่นะครับ นี่ครับผม ก็ ถ้าใครไม่ได้ปิด firewall มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็ดาวน์โหลดใหม่ให้หมดเลยนะครับส่วน Roblox นะครับก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะติดตั้งให้ใหม่นะครับ โหลดใหม่หมดเลยนะครับผมต่อมาครับให้เราติดตั้ง DirectX นะครับซึ่งผมจะแปะไว้ด้านล่าง description นะครับก็คือก๊อปมาปุ๊บก็คือผมจะแปะไว้ด้านล่าง description ใช่ปะแบบว่าสมมติว่า คลิปเนี้ยคลิปที่คนดูอยู่เนี่ยมันจะมีด้านล่างตรงนี้ใช่ปะด้านล่างข้อความเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้กดดาวน์โหลดมาแล้วกดคำว่า keep นะครับแล้วเรากดเปิดขึ้นมาเลยแล้วกด yes นะครับมันก็จะมีให้ติดตั้งกด I accept นะครับแล้วกด next next ไปเรื่อยๆแล้วมันจะติดตั้งให้เรียบร้อยนี่ครับผมมันก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แต่ซึ่งเดี๋ยวผมติดตั้งไปแล้วไงมันก็จะดิ้งแบบนั้นนะครับโอเคก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่รันแล้วมันค้างนะครับผม